พราะผู้เจ้าจัดเลยว่าตัวมัสมีองแปดเนี่ยให้ผลต่อความเป็นอหรหันต์และไม่เว้นแม้แต่ความเป็นสัมมาสัมพุทธะดังนั้นสัมมาสัมพุทธะเนี่ยคุณจะเป็นได้เนี่ยคุณก็ต้องมัสแปดไม่มีหนทางอื่นหนทางเดียวมัสแปดดังนั้นมัสมีองแปดจึงเป็นหนทางเดียวที่จะ เข้าถึงความเป็นอรหันต์หรือความเป็นพระพุทธเจ้าและมัชแปคือมัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลางไม่เข้าไปสู่ส่วนสุดทั้งสองไม่เข้าไปหาสุดโตงการมาสุขขันลิการุโยโคอัตตะกิลมัฐานุโยโคนี่ก็เป็นสุดโต่งอีกในยะหนึ่งการทําตนให้พัวพันอยู่ในความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเกินพอดกกกีก็ไม่ใช่การประกอบตนอยู่ด้วยความลําบากทรมานตนก็ผิดอีกเพราะกิเลสไม่ได้อยู่ตรงนั้นกิเลสไม่ได้อยู่ตรงนั้น กายเนี่ยจะฆ่ามันก็ได้มันก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันไม่รู้เรื่องอะไรแต่พระเจ้าให้ฆ่ากิเลสในใจไม่ได้ต้องไปฆ่าร่างกายเนี่ย